ลูกลูกลูกฮอดปั๊มน้ำมันแล้วแม่ โอ้ย ออกมาแต่ตี 4 แล้วพี่น้องเลยเด้อ นอนละงองละแงงอยู่ จอดปั๊มน้ำมัน
เอาปั๊มน้ำมันก็นอนของ
เออ หอปู่ตา บ้านหนองบัวน้อย ทอดฉันเพล ฉันเพล ฉันเพล ป้าด แต่ละต้น ต้นโพธิ์ต้นนี้เด้ เพิ่นอยากยั่งนี่ ต้นโพธิ์ต้นนี้เขาเจ้าอยากยั่งเนาะ ตัดออกแล้วเพิ่นยังจะโป่งอยู่ ถ้วยพิเศษ ถ้วยพิเศษ
เสร็จยังค่ะ
<laughs>
เบิดไปบัดนี้
พระ
มันอันก๋วยเตี๋ยวนะมัน
ไม่คือเฝ้าเฮ็ดแท้
พร้อมจังน้อยละกัน
เส้นเล็กหรือเส้นหมี่
เอาเลย คันเพิ่นกำลังมาอยู่ พอพระเพิ่นผ่านมาเบิดก็มี โรงทานก๋วยเตี๋ยว
ไก่บ่ ไก่นี่เพิ่นสิ
เออ เพิ่นว่าพิเศษไก่
นี่เลยโรงทานก๋วยเตี๋ยว เยอะแยะมากมายเลย ผู้ใดห้ามเอาหน่อยก็สองถ้วย
อาจารย์ค่ะ
ฮะ
จะถ้วยหน่อยเลยค่ะ บ่มีถ้วยต่ำกว่านั้น
ที่
เขาเจ้าเขาติดมานี่
เอา อีคุณแม่ก็มานำ เอา สาธุ เออ เออ
บ่ค่อยได้มา
จังซี่เนาะ มาให้กำลังใจลูกหลานได้ไหม เออ เออ นี่ล่ะ มาเบิ่งพี่กันละ
มันมาเบิ่งอีหลีเด้
อาหารไก่กินให้อิ่มหนำสำราญสบายกองทัพเดินด้วยท้องเด้อ
โอ้
ออกลูกตาย
ว่ามันเขาเจ้าหาเสียง สส.
ให้อิ่มหนำสำราญใจดี มีแฮงฮึดสู้กัน สู้กันต่อไปเนาะ ว่าขอให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคน โอ้ พายแบบว่า นำโชคทุกผู้ทุกคนครับ
ผู้ละสองถ้วยเลย ได้จักถุงแล้ว คิมหลอก
ได้สี่
สี่แล้ว โอ้ ป้าโธ่
ถุงที่สี่ไก่ไข่
ต้องเอาเจ็ดถุงเด้อมื้อนี้ เด็กน้อย
สี่ถุงครับ
สี่ถุงแล้ว ต้องเอาเจ็ดถุง
เมื่อยตายแล้ว
เอา เด็กน้อยมันเก่งเด้ บ่ธรรมดาเด้ แพ้เขายังเก่งเด็กน้อย
กัน เพราะว่าเขาบ่ทันได้ปวดขา
ผมย่างจนตะคริวจะ
ยังบ่ทันรู้จักคุณแม่ ให้เพิ่นนั่งเบิ่งก่อน เอ้า ยังไงคือหลงกัน โชเฟอร์กับอันเจกิ ลงเยี่ยว โอ้ย
ที่บอกกันจะมันย่อยก่อน
โอ้ จะย่อยก่อน
ว่าแต่อันเดียวกันว่ามันไหล
เออ มันสิไหลโลดผู้เฒ่าเนาะ
เออ เป็นซั่น ผมเด็กก็คือกันเด้
ไป เข้าไป อ้าว มันต้องสั่น มันต้องเตรียมพร้อมตัว ให้แม่บักเสียงโอเข้าไป
บอกเลย มันรักเอาเรื่องในกระดาษ แม่นครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปเบิ่งของนาง
มันน้อยโพด
ไปเบิ่งของนางน้องกัน
มันน้อยโพด
ไปเบิ่งของนางน้องกัน นี่ผมอีกเท่านึง เข้าแถว เข้าแถว นั่นละแส
บ่มีละเกือบปาดเลย
เป็นนักเรียนเลย ต่อได้หน่อย เข้าแถวเห็นผู้เฒ่าว่าไง
แก๊สมันอันนั้นมาละ เออ อ๋อ
สาธุบุญด้วยนะคะ
เบิ่งได้เขาเจ้าต่อแถวยาวเด้น่ะ
หมกหน่อไม้อยู่ทางพุ่นค่ะ อยู่ในลังโฟมเด้อหมกหน่อไม้อยู่ทางพุ่นเด้อ
หยิบไปเอาข้าวเหนียวไปลูกไป
แม่จ้า
ปากแดงกินเขาก็ได้
ก่อนกินหลังกิน
ก่อนกินแล้วหลังกิน
เออมันจะมีหลังอาหารอีก
บางคนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปมาอาจจะอยากกันว่าปากก็แดงก็คือ หมกหน่อไม้ห่อน้ำไปกินน้ำข้างไม่ได้หิว ห่อได้นะคะของเหลือทุกอย่างห่อได้ตามสบาย
เอาไปแพ้เขาได้หอดผักบุ้งได้หอด
พักหน้าหงายอีหลาเที่ยงคืนทุกวันนะลูกเด้อ
เอาอัน
วันนี้ได้100 ซองแล้วคาดว่าจะกลับไปโลตัสนี่แหละเพราะว่าได้
อ้าว
อยากพิเศษอะไรบ้าง
แต่ว่าเส้นเล็กได้ลวกทำไมมันเป็นก้อนเป็นก้อน
มีข้าวไก่
ใส่เบิร์ดตัวอย่างปกติ วันนี้มารับมามีแนวคิด คิดแต่มันหน่อย
หมกปลาข้าว หมกปลาข้าว ไปกินอยู่แน่
สาธุ
ไว้ที่คุณค่ะ แม่โยนมีเปิดมี บาทมี
เอาน้ำต่อแถว
แผนกหยุมเส้นกับหยุมเร็วๆเด้อแผนกหยุมเส้นน่ะ
ไม่บอกว่านั่งปาดมี
เอาน้ำเอาน้ำ
ปาดเส้นแม่ยาย เส้นเขาบ่ปาด
ปาดปาด
เส้นทั้งใต้คุณแม่
เส้นมีเส้นเล็กมา
ปาดเส้นปาดถุงเส้นคุณแม่เออ
นี่ก็อีกยาย
ช่วยช่วย พอมานั่งหันเด้นั่งบ่ได้เรา
เออเพิ่นกันเลยก่อนเลย เดี๋ยวเบิ่ง
เอาถ้วยที่ฉันนี่
เพิ่นตักอาหารกัน
เอาน้ำมาให้แล้วหล่ะเด้อ
อย่าท่วงอย่าท่วงกันอย่าท่วงกัน
หนูสองคนเนาะ ผู้ที่สามกับนอนอยู่บ้านมาอยู่ เอาเส้นนู้น 10 บาทเส้นนั้น 10 บาท น้ำไปฟังนั่นเด้อค่ะเด้อน้ำไปฟังคุณเด้อ น้ำมาพี่จ้าเพราะว่ามันสิสวนกันมันสิทำฮอดมันลวกกัน
อีหล่ะ
มาทางพี่เยซู
น้ำน้ำพี่นะ
เดี๋ยวว่าขังผากับอันสากกับว่าได้อัน
มันลง ได้อีหยังครบแล้วมาทางพี่เติมน้ำทางพี่เด้อ
อย่าลวงอย่าลวง
เพราะว่ากระสันมัน
ไป
สวนกัน จ้า
ใจเย็นๆเด้อ เย็นๆก็ทำก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
ถืออะไรสวยแล้วเยี่ยมนต์
เอาไปให้นะ
มันของเรื่องมันห่อนกว่า
ว้ายอย่ามันเหียเด้อ
ได้ไปไหนให้กินว่าได้อีหยังดูคุณคุณคุณไปอยู่ รับสองได้ไหมจ๊ะ
ไม่บ่ สวยเข้ามาใหม่ก็ได้
มาได้ค่ะ บริการ
มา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 
เอาอีกด้วยมามา มาคนละสักท่านติดกันมากแก
มีนะ ไปยิงยอดบ่มาเป็นบ่หมื่น
มีนะเห็นมี
แม่ย้วนคือบ่เอาลูกสิ้นมา
บ่ คนไหนบ่ คนไหนบ่
สวนข้างคืน สวนกันได้ค่ะน้ำหอด ลวกแล้ว ลวกแล้วเลยนั่งไปเติมเครื่อง กลับมานั่นนี่นะจ้า ไปเปิดบ้านซ่อนพลาสติกได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกัน มาถือข้างแบบนี้
ไปซ่อนทางไหนก็ไป
คนซื้อได้กับไปซ่อนนี่
ยังถ่ายรูปก่อน
เอาย่าจบก็บ่ได้หยัง
โอ้แยกเส้นแยกน้ำ
กินไปลาเล่มาเด้อ ต้องมายังก่อนยังนั่งอย่างลูกเด้ เอินแม่เขาพูด ไอ้ฟิล์มมาเด้อลูก วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
เบียร์ เขาเอิ้น เขา
นั่นย่ำสวยบ่ไทย
อ้าวนี่ล่ะสวย <laughs> นี่แหละตอนสวยๆนี่ล่ะ บ่แม่นตอนกินนะตอนนี้
สวยบ่ไทยได้ไทยไทยไม่ได้พ่อไปอาปากกินแม่ละมือ
<laughs> เอามีกล้องวงจรปิดอยู่นี่เปิดเบิ่งก็ได้นี่
บ่ได้แท่งนี่เลย อยู่ตรงนี้
ยังหลายแท้
พุ่น เสียงก็เครื่องเดียวจ้ะ
เดี๋ยวนี้วะ
มาได้เด้อค่ะคนของเลี้ยงมาได้เด้อ
เอาเครื่องน้ำพุ่นมาไม่มี
โอ้จะชิวหิมูตามไปไหนกันยังกันมั่วกันลุงตุงนาง น้ำมันต้องใส่หลายเด้อ
อุจุอุจุ
มาแบบใดเดี๋ยวจัดให้
แช่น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 
มีจ้า มีเยอะแยะค่ะ ท่าน อาจารย์ค่ะบุญวาสนาบ่ได้สันบักแตงโมพยายามพยายามหาบักแตงโมมีแต่หน่อยบ่งามแล้วก็
ต้องงามๆมันบ่
ขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
จะถวยร้อยได้บ่มีถวย50
ย้อนเลือกหลาย
ถวย50โอ้พี่จะถวยร้อย50บ่มี
เอาเดี๋ยวเก็บภาพก่อน
เอาถวยได้
ไปทางใด
เด็กน้อยต่อแถวค่ะ
บ่ได้กิน กินหมกหน่อไม้
เจ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวเทใส่หม้อใส่
เอามีลูก
แม่แม่แม่หมดลูก
หลายเที่ยวเลย
จอด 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 จอด
หลายหม้อ จ๋า แล้วก็ซิมกันน้ำอีกแน่
ทางนี้ ทางนี้จ้ะ เจ้าสิได้ลวกไฟเด้ ลวกไฟเราก็กินไฟได้บัดนี้
ระวังเด้อ ระวังเด้อ ก็เบิ่งมาที่ของอิหยังขาดเด้อนี่
เทลงหม้อให้เลย
อย่ามาเว้าอีหลีเด้อ
<laughs>
มันจะหลุดเด้อ หลุดเด้อ ช่วงนี้มัน เอา ขาด คือขาด
มันสิหลุด จะไปโยม มันกันไฟแหม
ใส่มัน ใส่มัน
แต่กระสันมันบ่อัน
หม้อตั้งลงในหม้อเลย เดี๋ยวหนู
กันฮ้อนกันวะเนี่ย
เอามาเปลี่ยนกระซ้างหม้อน้ำมันน่ะนะ เดี๋ยวหนู
น้อง สิเมาอีกแล้วบ่น้อง
นี่รอบสามแล้วครับอาจารย์ นี่รอบที่สามแล้วเนี่ย
แม่น้อยหมกอีหยังนี่ หมกหน่อไม้ก็มี เอาค้างไว้สูงๆ ก่อน หิว หิว <laughs> ห่อ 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 เออ ห่อ ห่อ หาถุงเด้อ หาถุงเด้อ
ห่อไปสันแรงบ่จ๊ะ
แม่น ไม่ออกไม่อยู่หาคน รถพระอาจารย์
ตั้งแต่รถจอดบ้านได้กินบ้านนั่นนะ
มันเลยบ่จ่อยเสีย
ยังมาจ่อย ขึ้น 3 กิโลลวด ขึ้นฮอด 5-6 โลเลยนี่ ก็สิลงยามใดบัดนี้ ขึ้นแล้วลงบ่ได้แล้วบัดนี้
แล้วมันขึ้นรถให้มันอ้วนรถ
อ้วนแล้วมันนั่งยากไปยากมายากแล้วมันลงรถ
แต่เขาเจ้าคืออัดมาหลาย
พญาเสี่ยงห่อบ่ก๋วยเตี๋ยว น้อง <laughs> ปาด น้องมันเอาสี่ถ้วยเลยวะ เอา คนกำลังเจริญอาหารเนาะ เอาอีก เอาอีก เอาอีก
มาอยู่ไกลปานใดก็ยัง มาอยู่ไกลปานใดก็ยัง
เอา คือบ่สด
อิ่มแล้วค่ะ เห็นกล่อง
อิ่มแล้วบ่
เห็นกล่องก็อิ่มแล้วค่ะ เห็นกล่องก็อิ่มแล้วค่ะ
เบิ้ลได้ เบิ้ลได้
เบิ้ลกันดิ
ฮะ
เบิ้ลสองจานต่อ
โอ้ย แม็กกี้ ป้อนเลยเนาะ เต้ เฮ้อ ห่อ ห่อ ห่อ
มาแล้ว กล้องมาแล้ว กล้องมาแล้ว
เอา คือได้กินแตงโมมาทางนี้ไหม เต้
ทางพระบ่ได้สัน
อิ่ม ก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มเป็นตาหน่าย
อิ่มจนเป็นตาหน่ายบ่
จนเป็นตาหน่ายเลย
ห่อ ห่อ ห่อไว้จะกินตอนบ่าย
โอ้ย ห่อบ่ไหวแล้ว กันว่าอิ่มแล้ว
พระอาจารย์กระบือแล้ว กินซะมา
ก็เลยเพิ่นย่างนำตั้งว่าไกลกันบ่จอดเอาไปมาเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องย่าง
อาจารย์เขาจะมาปิดทองที่ไหนมันว่า พ่อสม พระผู้เจ้าอยู่ไส พระก็อยู่หั้นตัว พ่อใหญ่เสิร์ช พ่อสม หุงกระจกลง ลงมา หูลงเหนียวใส่นอบาทนี่ ถ้าเป็นคนบ่ปิดทองสิไปเรื่อยๆ เห็นบ่คะ
แม่น
ก็เป็นตรงกับเพราะมันกัน
โทรหาพระอาจารย์ได้บ่เนี่ย
นั่นล่ะ แล้วพระอาจารย์
นำหาปู่แหล่ให้แน่พะนะ
พระอาจารย์นั่นแหละมาฮอดแยก โอ้ย บ่มีเบอร์ว่าซั่น นั่นโทรที่พระอาจารย์เลย
ว่าซั่น อยากหัวผู้ขี่รถนำกัน
โอ้ ลงเหี่ยวใส่นอก
พ่อใหญ่เขียวว่าเราบ่ไกลจากรถดอก ย่างสิแปะขึ้นได้พุ้นน่ะ แต่ว่าผู้เบิ่งขี่รถบ่เบิ่ง
พ่อใหญ่เสิร์ชเลยลงมา มาหาแผ่นทองให้ได้ย่างนั่นปิด เจ้าก็ทั้งหยอดทั้งตู้ทั้งเข่าทั้งหยังมาทานนำนี่ล่ะ
มาถามปู่แหล่ว่า โอ้ย มันสิย่อยแล้ว ผมบ่มีเวลาเคาะแล้วว่าซั่นว่า <laughs> คันว่าสิเหี่ยวแล้วมันไปแล้วเด้ ผู้เฒ่า
ว่าสิย่อยมันบ่อยู่แล้วเด้
แซ่บไหม
อาจารย์เอารถแมคโครมาขุดขึ้นรถค่ะ มื้อนี้สิเมียอย่างเดียว
อ้าว
แล้วเขาเจ้าก็ตักหลายนี่นะ
แม่น
ค่ะ คาวเดียว
คาวเดียวเต็มค่ะ คาวเดียวเต็ม
เดี๋ยวเล็กน้อย ตัวเล็กน้อยค่ะ เพิ่นเอ็นดูเล็กน้อย เล็กน้อยมานำ 3 บาท บ่มีก็บ่เป็นหยัง
บาทบ่มี สาหร่ายละบาท
พระอาจารย์ได้หยุดเมื่อใดค่ะบัดนี้
มาบ่ซั่นน่ะ
หนูน่าจะไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อ
หนูว่าหนูสิไปโรงพยาบาลเมียอ้ายหนูนะ สิไปแบกกับเขาแล้วจักสอบ
นั่นหมายเขาบ่ทันปิดโรงเรียนดอก เขาโรงเรียนอยู่
เออ
ระยะเขาเปิดกีฬา
เขาเปิดกีฬา
นั่นหมายก็ต้องไปโรงเรียน
เอาเบิ่งใกล้ๆ ดู
แต่งหน้านอนเลยค่ะ
เอ้า เข้ากล้องเนาะ
บ่ได้เด้อค่ะ หน้าหยือ
หน้าหยือเด้อค่ะ อาจารย์บ่ได้เด้อ
เอาแห่เขา ช่วงบ่ายๆ ก็เลยมาจอดพัก ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วล่ะ สงสัยมันจะอยู่หน้าศาลาเพิ่นนะ จะตัดออก 32 อีกแปดหนึ่ง อีกแปดถุง 32 แล้วอีกแปด แม่น ฮะ ได้ 32 แล้ว ฮะ คิ้วได้มางามเลย ว้าย คิ้ว คิ้วงาม
โอ้ย ผมบีบซุมื้อนะ ออกเด้อ
โนนสูงบัดนี้เฮา
เอาออกนี่ผมบีบซุมื้อนะ โอ้ย ผมมือเอาออกกูบีบซุ นี่มื้อเช้านะลืม
อีกสองบ้าน อีกสองบ้าน
ออกวัดมาออกบ้านมาบีบแตรเลยเด้อ
สองบ้าน
บ้านใหญ่บ่พระอาจารย์
เขาจะว่าโนนสูง พยาบาล จัก โนนสูงกับหนองทมหั่น
เอามันก็คุ้มค่าเนี่ยครับ
คุ้มค่าอยู่
มวยบ่ตียกหาบ่ชนะแล้วเนาะ
จังว่าบ้านอื่นเขาเจ้า
หาเงียบ